มันสิใจยังไว้
แม่เอ้ย
เอ้ย
โอ้เนาะ
แถมเหรียญเหรียญเหรียญรุ่นที่ประเทศมาเนี่ยก็ใส่ใส่สอท่อพร้อมยัง ยอดข้างหลังน่ะ ในเออในที่อันเดียวที่ว่าเพิ่นมาพร้อมกันนะ ที่พระราชทานในซื้อบ่ล่ะอันนี้มามาพร้อมมาเทศ
ก็ห้าสิบวันแล้วก็ร้อยวัน
ทำบุญสัตมวาน
ทำบุญสัตมวารเจ็ดวัน
แล้วก็ห้าสิบวัน
ห้าสิบวัน
ร้อยวัน
ร้อยวัน
ร้อยวัน แล้วก็จะเก็บจะเก็บสังขารหลวงพ่อไว้หนึ่งปี
ใช่ หนึ่งปีอย่างน้อยหนึ่งปี
อย่างน้อยหนึ่งปี
ก่อนที่จะมีพิธีการในลำดับ
พระราช
ประชุมกันก่อน
อ๋อก็อ๋อ
อืม
ลูกศิษย์คณะศิษยานุศิษย์
อ๋อคณะศิษยานุศิษย์จะประชุมกันว่าจะ
ใช่
ได้ก็เอาตามซ้ำนี่แหละ
อืม
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น